ใครที่กำลังหาร้านก๋วยเตี๋ยวริมน้ำนนทบุรี ที่รสเด็ดวิวดีในนนทบุรี วันนี้ชิลไปไหนจัดมาให้แล้วค่ะ กับ หก ร้านก๋วยเตี๋ยวริมน้ำนนทบุรีนั่งห้อยขา กินก๋วยเตี๋ยวอร่อยริมน้ำนนท์แต่ละร้านบรรยากาศน่านั่ง แถมรสชาติอร่อยเด็ดอีกด้วยนะ ตามไปเลือกกันได้เลย เริ่มต้นด้วยร้านแรกกับเตี๋ยวเรือโกแบนบางกร่าง ร้านก๋วยเตี๋ยวในสวนบรรยากาศริมน้ำในตำบลบางกร่างจังหวัดนนทบุรีค่ะ มีที่จอดรถให้บริการสะดวกสบาย ตัวร้านจะทำเป็นที่นั่งศาลาไม้ไผ่ ตั้งอยู่ริมรอกสวน บรรยากาศร่มรื่น สามารถนั่งห้อยขาชิลๆ ถ่ายรูปสวยๆได้เลย ส่วนใครที่ไม่อยากนั่งที่นั่งแบบนั่งพื้น ก็สามารถใช้บริการที่นั่งด้านบน ที่มีโต๊ะเก้าอี้ให้บริการค่ะ ส่วนเมนูอาหารของร้านจะเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวเรือ ทั้งเนื้อและหมู ราคาเริ่มต้น สิบห้า บาท พิเศษ สี่สิบ บาท พร้อมกันนั้นยังมีเมนูทานเล่น อย่างหมูสะเต๊ะ ลูกชิ้นปิ้ง และเครื่องดื่มให้เลือกทานมากมาย บอกเลยว่าก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ รสชาติไม่ต้องปรุง เพราะเขาปรุงรสมาให้เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ จากนั้นจะพานั่งเรือไปกินก๋วยเตี๋ยวริมน้ำนนทบุรี และกุ้งแม่น้ำสดๆเนื้อแน่นๆตัวโตๆ กันที่ร้านพะเยาก๋วยเตี๋ยวเรือโบราณ ก๋วยเตี๋ยวริมน้ำรสเด็ดในตำบลท่าอิฐ อำเภอปากเกร็ดนนทบุรีค่ะ วิธีการไปร้านนี้สามารถไปได้สองวิธี คือขับรถไปจอดบริเวณบ้านหัวเตยบ้านล่าง จากนั้นก็เดินไปประมาณ สองร้อย เมตร ร้านจะตั้งอยู่ริมน้ำ หรืออีกวิธีคือไปจอดรถที่วัดตำหนักใต้ หรือบริเวณท่าน้ำวัดตำหนักใต้ จากนั้นก็นั่งเรือหางยาวคนละ สิบ บาท บอกพี่คนขับเรือว่ามาร้านก๋วยเตี๋ยวป้าเยาก็ได้ค่ะ ซึ่งร้านนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวริมน้ำขนาดเล็กที่ทำในครอบครัว มีที่นั่งไม่เยอะ พร้อมกันนั้นยังมีที่นั่งริมน้ำให้นั่งชิล พร้อมทานก๋วยเตี๋ยวสุดอร่อย มีเมนูให้เลือกทั้งก๋วยเตี๋ยวกุ้งใหญ่ ผัดไทยเกี๊ยวกรอบ ผัดไทยกุ้งแม่น้ำ กุ้งแม่น้ำเผา และน้ำแข็งใสราคา สิบห้า บาท ที่สามารถตักได้เองเลยค่ะ บอกเลยว่ากุ้งเขาสด รสชาติดี รับรองว่าต้องมาซ้ำแน่นอน แถวราชพฤกษ์ก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวริมน้ำรสอร่อยเหมือนกันนะคะ กับร้านเรือมอญริมสวน ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือบรรยากาศสุดชิล ตั้งอยู่ภายในซอยบางพลับ ห้า โดยตัวร้านตั้งอยู่ริมบึงน้ำเล็กๆ ล้อมรอบไปด้วยสวนและต้นไม้มากมาย มีที่จอดรถภายในร้านสะดวกสบายค่ะ ตัวร้านเปิดโล่งรับลม พร้อมกับตกแต่งด้วยผ้าขาวม้าหลากสี ซึ่งก๋วยเตี๋ยวของร้านเรือมอญริมสวนนั้น เป็นก๋วยเตี๋ยวสูตรคนมอญที่เน้นสมุนไพร ไม่ใส่เลือด รับรองว่าหอมอร่อยสุดๆค่ะ ไฮไลท์คือหมูตุ๋นของเขานั้นเนื้อเปื่อยนุ่มมากๆค่ะ ราคาก๋วยเตี๋ยวธรรมดา สามสิบ บาท พิเศษ สี่สิบ บาท นอกจากเมนูก๋วยเตี๋ยวที่เป็นเมนูเด็ดของร้านแล้วนะคะ ยังมีเมนูอื่นๆอีกมากมายเลย อาทิทอดมันหน่อกะลา ลูกชิ้นปิ้ง เต้าหู้ทอด ปอเปี๊ยะทอด และไอศกรีมมะพร้าวอ่อนที่ขอบอกเลยว่าหอมอร่อย ติดใจไม่แพ้กับก๋วยเตี๋ยวเรือกันเลยค่ะ ถ้าคุณชอบทานก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกแบบน้ำข้นคลักๆแล้วแล้วก็ต้องมาลองทานก๋วยเตี๋ยวเรือร้านนี้เลยค่ะ กับก๋วยเตี๋ยวดงกล้วย ก๋วยเตี๋ยวริมน้ำนนทบุรีบรรยากาศในสวน ซึ่งตั้งอยู่ภายในซอยวัดมะเดื่อ บรรยากาศของร้านร่มรื่นไปด้วยต้นไม้ค่ะ ตัวร้านสร้างอยู่ริมบึงน้ำเล็กๆ ที่ล้อมรอบไปด้วยสวนกล้วยและสวนผลไม้ เมนูในร้านจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือหมู และก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ซึ่งอร่อยทั้งสองแบบเลยล่ะค่ะ อ้อ ขอกระซิบว่าร้านโตเกียวหน้าร้านก็อร่อยมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะไส้หวาน ครีมแน่นๆ อร่อยสุดๆ ใครมากินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ก็อย่าลืมแวะซื้อขนมโตเกียวกันด้วยนะคะ ไปสัมผัสบรรยากาศริมคลองและบ้านสวนนนทบุรีกันค่ะ กับก๋วยเตี๋ยวบ้านสวนอิงน้ำ ตั้งอยู่ริมคลองพระอุดม ในอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี ร้านนี้เป็นร้านที่ล้อมรอบไปด้วยสวนผลไม้ ตั้งอยู่ริมคลอง บรรยากาศขอบอกว่าชิลมากๆ มาทีไรก็คนแน่นทุกครั้ง แนะนำว่าควรไปร้านแต่เช้าค่ะ เพราะร้านเขาเปิดตั้งแต่ แปดโมงเช้ากันเลย และปิดตอนบ่ายๆ ถ้ามาสายอาจจะไม่มีที่จอดรถค่ะ เพราะที่จอดรถค่อนข้างน้อย ตัวร้านจะใช้บริเวณชานบ้านชั้นหนึ่งและชั้นสอง เป็นที่นั่งทานอาหารแบบนั่งพื้น ส่วนสำหรับใครที่ไม่อยากนั่งพื้น เขาก็มีโต๊ะเก้าอี้ให้นั่งด้วยค่ะ มาดูเมนูของร้านจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือหมูรสชาติกลมกล่อม ราคาถูกมากๆค่ะ ธรรมดา ยี่สิบห้า บาท พิเศษ สามสิบ บาท นอกจากนี้ยังมีเมนูอาหารจานเดียวอร่อยๆให้สั่งทาน อาทิข้าวผัดน้ำพริกกะปิ ขนมจีนแกงเขียวหวาน เมี่ยงปลาทู ยำเกี๊ยวกรอบ และอีกมากมายเลยล่ะค่ะ ปิดท้ายเราจะพาเพื่อนๆนั่งเรือไปกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำรสเด็ดในเกาะเกร็ดกันค่ะ กับร้านเตี๋ยวอิงน้ำ ร้านก๋วยเตี๋ยวริมน้ำนนทบุรี บรรยากาศดีสุดๆ ตัวร้านดีไซน์สไตล์วินเทจ เมนูเด็ดของร้านนี้ก็ต้องนี่เลยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำรสเด็ดที่ใส่หมูนุ่มๆ ลูกชิ้นสุดอร่อย รสชาติจัดจ้านโดนใจ แถมวิวยังชิล ทานเสร็จแล้วอยากจะนอนเอนกายรับลมกันเลย
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับพิกัดดีๆที่เราหยิบมาแนะนำกัน ถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกด subscribe ชิลชาแนล และติดตามแฟนเพจชิลไปไหนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวท่องเที่ยวอัปเดตใหม่จากพวกเรา